สวัสดีครับ สวัสดีร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้ วันนี้เรามาแพ็คของส่งลูกค้านะครับผม นี่ ลูกค้าสั่งจองจากช่อง YouTube นะครับผม ช่อง YouTube นี่เรากำลังเร่งแพ็คส่งให้นะครับผม วันนี้ ลูกค้ารอรับได้เลยนะครับผมนี่ กำลังเร่งแพ็คส่งนะครับผม ส่งทั่วประเทศนะครับ มีตู้เป็นตู้มอนิเตอร์นะครับผมสภาพสวยๆเลย พระอาจารย์เอา หกใบนะครับผมเหมาหกใบ กำลังแพ็คส่งครับ สินค้าที่แพ็คแล้วนะครับผม วันนี้เราจะส่งนะครับผม ขายจริงส่งจริงนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับผม ติดต่อได้ที่ทางร้านนะครับผม ร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สอง ห้า หก หนึ่ง สาม สอง สอง นะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศหน้าร้านนะครับ นี่ วันนี้ยอดส่งเยอะมากครับวันนี้ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณช่อง YouTube ลีทองกีนะครับผมที่มาถ่ายทำให้นะครับผม สินค้าขายออกเกือบหมดเลยครับผมนี่ตู้มือสองนะครับผม ใครที่สนใจติดต่อได้ครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ